พี่เงียบแล้ว มันน่าจะไม่สนใจพี่ มันน่าจะไม่ <gasps> โคตรไกลเลยโอเค อ้าว อู้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมายินดีต้อนรับเข้าสู่โอ้ยไอ้อาม Siren Head มา อี พี ที่ห้าแล้วนะครับทุกคนดำเนินการมาเร็วมากสิบห้าวันกับห้าอีพีเปิด
มาแล้ว
part นี้มา Siren Head เกิดเลย
ตอนรับเราถึงบ้านเลยทีนี้
เอามันไหมล่ะเอาหัวมันมาโชว์อีกหัวไหมเรามีหัวมันแล้วเอาไหม
เราจะไหวเหรอ
ไม่น่าไหว
บ้านเราจะพังเอานะ
ใช่ไงที่ผมไม่ทำมันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวมันนะทุกคนกลัวบ้านพังเออ ไม่ได้เก่งหรอกแค่กลัวบ้านพังมันเดินมาทางนี้ปะเฮ้ยมันจะเดินชนบ้านเราไหมเนี่ย
มันเดิน โอ้โหเฮ้ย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 
เฮ้ยมันจะชนบ้านเราไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวไปเลี้ยวไปกลัวมันชนบ้านอย่าขยับนะอามเฮ้ย
แล้วแล้ว แล้วหัวมันถึงบ้านเราพอดีเลยอ่ะ
อย่าพึ่งนะอย่าขยับนะ เดี๋ยวบ้านพัง
จริงก็ขึ้นมาดินะจริงก็ขึ้นมาดิเป็นแค่ Siren Head อ่ะ
พี่จะเสียสละล่อมันไปไกลๆบ้านแล้วกันว่ามันเดินไปละไม่ต้องไม่ต้องล่อแล้วมั้ง มันต้องเสียสละอามมันต้องเสียสละล่อไปไกลๆบ้านอามเฮ้ยมันไม่ตามว่ะ เฮ้ยแล้วมันมันมาหาพี่อ่ะ อุ้ยตกใจ เออมันเดินมันเดินเร็วขึ้นอาม
บนพี่อ่ะมันจะเอาพี่แล้วอ่ะ
จะเอาพี่ได้ไงวะเดี๋ยวพี่ไม่ได้ส่งเสียงมึงเป็นคนส่งเสียงอามไม่ใช่พี่เฮ้ย
มันเห็นพี่อยู่ใกล้ๆกินพี่ก่อนน่าจะอร่อยอย่างเงี้ย
ไปละโอ๊ย
มันกระตืบแล้วพี่มันกระตืบบ้านเราแล้ว
อุ้ยสีแดง
เฮ้ยพี่พี่แพะมาด้วยแพะ
โอ้ โอ้โอ้ลงน้ำไหมลงน้ำจะรอดปะวะ โอ้โหโอ้โห
โอ้โหมันตีระยะไกลได้ด้วยหรอ
มันใช่ใช่ใช่มันตีไม่รู้ว่ายน้ำว่ายน้ำไปก่อนนู้นก่อน
ไปแล้วจ้า
มันไม่ลงน้ำปลอดภัย
โอ้กระจอกว่ะ
ปลอดภัยเรามันไม่ลงน้ำ
กระจอกนี่
เฮ้ยมันลง อามตีมันดิเอามาดิ ไออาม
อ้า
ไออามมันกระทืบเท้าทีเดียว
เดี๋ยว หาลูกธนูดีกว่าเราต้องทำธนูมาสู้กับพวกมันละ
<laughs> จริง เราต้อง enchant ธนูมายิงมันพี่มีธนูแต่ไม่มีลูกพี่เงียบแล้ว มันน่าจะไม่สนใจพี่ มันน่าจะไม่ <gasps> โคตรไกลเลยโอเค อ้าว อู้
สิ้นแล้วสิ้นแล้วพี่ผมสิ้นแล้ว
คือ มาดิมาพี่จะไฟกับมันวะไม่ไหวละ มาดิมาดิ
จับแล้วจับแล้ว
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิมามา Siren Head เหรอมาอ่ามาช่วยหน่อยเร็ว เอาหัวมันมาเอาหัวมันอีกหัวนึงอามเอ้ยอามมันตาย เอาดิอย่ามาแหย่มโอ้ยได้แผ่นเสียงมาด้วยว่ะได้หัวมาด้วยว่ะแหย่มไม่ถูกคนนะมันอะให้โอกาสหนีแล้วนะไม่ยอมหนีเองเฮ้ยหมอก อามดูนี่ อุตส่าห์ให้โอกาสหนีไม่หนีเองช่วยไม่ได้หมอกมาวะอามไปทำฟาร์มอ้อยก่อนดีกว่าเราอะเราต้องทำฟาร์มอ้อย part เนี่ยเออได้ข่าวว่าสร้าง TikTok ใหม่แล้วอ่ะเผื่อคนดูเขาอยากไปติดตามไหนบอก
ไม่ได้ มันแข็ง
TikTok หน่อยสิว่าฝากไปติดตามอ่ะเออ present ตัวเองหน่อยเลย present ตัวเองหน่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นจอไว้ให้นะครับทุกคนอันนี้เป็น TikTok ของอาร์มนะเผื่อใครอยากไปกดติดตามแล้วก็อยากดูแบบมุมมองฝั่งแบบโง่ๆของอาร์มนะครับก็สามารถไปดูในช่องอาร์มนะ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่เออเผื่อใครอยากไปไปดูอีกมุมนึงนะครับหรือแบบดูคลิปผมจบแล้วรู้สึกว่าอยากให้พี่ลงต่ออะไรอย่างเงี้ยไปดูช่องอาร์มได้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้อ่ะเดี๋ยวฝากฝากติดตามดิ
แปะไว้กลางจอน่ะ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
แค่นี้เหรอโอ้ไม่มีแบบว่า
แค่นี้แหละแค่นี้แหละอืม
โอ้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ก็ฝากติดตามช่องไออาร์มด้วยนะครับเผื่อใครแบบดูคลิปผมไม่จุใจก็ไปดูอีกมุมนึงผ่านช่องอาร์มได้ไปต่อกันดีกว่าไปทำฟาร์มอ้อย
เฮ้ยมีคนรัดหมา
นะมาฟังเสียงแผ่นดนตรีที่เราตี Siren Head ตายกันนะครับทุกคน โอ้โห
โอ้โหหลอนเลย
เดี๋ยวแปะหัว Siren Head ที่สองไว้ก่อนเอาไว้ตรงไหนดีวะ อุ้ยมีเสียงไขลานด้วย อุ้ยดนตรีมันได้นะเนี่ย เอาไว้ตรงนี้แล้วกันพี่รู้สึกว่ามันเริ่มเยอะแล้วคอลเลกชันเราอะ
มันมันเยอะเกินไปด้วย
ก็คนมันเก่งอะเก็บมาได้หลายตัวจัดไปขยายฟาร์มอ้อยก่อนอ้อยอ้อยมีแค่สามอัน
แต่ความ แต่ความเราเละหมดแล้วอะ
อ้อยเราไปทำไว้ข้างล่างดีกว่าวะถ้าไม่ติด Siren Head มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะมีดินไหมอามวางดินเยอะๆนะทำเป็นแถวอะทำเป็นแถวดีๆอะมีอ้อยอยู่แค่สามต้น เดี๋ยววางก่อนแล้วกัน
แล้วเหล็กหายไปไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยว อี พี นี้เราจะไปทัวร์นรกกันด้วยบอกคนดูไว้คราวก่อนว่าใน part นี้เราจะไปทัวร์นรกกันเหล็กก่อนนี่ไงในเตาเผาอะเต็มเลยสามสิบก้อนแต่ในหีบก็มีชุดเกราะพี่ใกล้พังแล้วแต่เดี๋ยว
เออพี่ตัวนั้นมันเชื่อใจได้หรือเปล่าน่ะ
ตัวไหน
นั่นแหละ
ได้ยังกลางวันอยู่ไม่น่ามีปัญหาอะไรตอนนี้เวลสิบหกอามไปนรกกันไหม
โอ้ จ้ะขอปลูกอ้อยแป๊บ
มันขายอะไรไว้ตัวนี้ดูดิ
ของก้ากา
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหน
<laughs> โอ้ย
มันไม่มาหาพี่เว้ยมันเลือกไปแล้ว
เมื่อกี้มันตัดหน้า
เฮ้ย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 อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ขึ้นก่อนเลย
ตัดหน้าผมเลย เมื่อกี้มันตัดหน้าผมเลย
ข้างล่างอาม ข้างล่างวัดได้นะเอาปะวัดกับมันปะ
เดี๋ยวมันก็หนีแล้วอีกไอ้ตัวเนี้ย
เอาหน้าลงไปวัดกับมันเถอะของเรามาแล้วเฮ้ยมันปีนปีนปีนอุ้ยอุ้ยอือหือ ไออาร์มมาช่วยดิ
จบไปตาเขา
เฮ้ยมัน warp
มันว่าผม
พี่ก็โดน warp อาร์ม
มันมันขี้โกงยังอ่ะ
อู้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 อามเร็วอามเร็วมันไล่พี่อยู่
จบแล้วชะตากรรมมันอะ วิ่งไปนะก่อน เออ
มันจะตายแล้วอามมันจะตายแล้ว
เนี่ยมันมุดหนีไง หมอนี่
เราต้องตีแบบมีชั้นเชิงเออ อามลงมาในน้ำ เราต้องได้หัวมัน เออ
ได้แล้วได้สักที
เยี่ยม วิได้ไอ้นี่ด้วยยากองโจรวิได้หัวมาแล้ววิหัวใหม่ว่ะหัวใหม่หัวใหม่คอลเลกชันใหม่คอลเลกชันใหม่นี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 ่เลย นี่เป็นไงคอลเลกชันใหม่เรามีอะไรอีกป้ามัน drop มาเมื่อกี้เนี่ยมียากองโจรกับอะไร
มีมีอยู่
อะไรวางได้วางเลย
วางไม่ได้ทุกอย่าง
ป้าเดี๋ยวเราไปทัวร์นรกกันดีกว่าว่ะไหนดูสิ enchant ธนูดูสิ unbreaking เฮ้ย ตกใจ unbreaking ว่ะไม่เอาแล้วกันพี่ได้ไอ้นี่มาด้วยนะเนี่ยโทเทมเนี่ยกันตายเนี่ยปะเราไปฟาร์มเนื้อหมูได้เลยนะเนี่ยเราไปตีไอ้หมูในนรกเอา
เราจะไป เออเมื่อกี้มีตัวอะไรตกลงไปน่ะ
ไม่เห็น
Siren Head เกิดเกิดในบ้านเราอ่ะ
งั้นปล่อยมันไปก่อน
โอ้โห
ขอฟาร์มเนื้อหมูก่อนเออ โอ้ดวงตามานี่หมู
พี่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะทองระวังโดน
เฮ้ยพี่มีตีติดไฟให้พี่ให้พี่ตีดีกว่าจะได้เนื้อหมูย่าง เออเอาดิ อยากเจอปราสาทอยู่เหมือนกันนะจะได้เล่นแบบง่ายขึ้นขุดไฟไปก่อน ไปตกแต่งบ้านเรา โอ้ยดวงตา ไปดูข้างบนกันบามบนนู้นอะ แก๊สแก๊สแก๊ส โอ้ย มาดิมาดิ
เฮ้ยหลบเก่งจังอ่ะ อืมอ้าอ้าไม่
อะไรวะอามตายเหรอ อ้าวไออามตกลาวาตายอามเอ้ย วิธีมีให้ตายเยอะแยะตกลาวาตายอนาถจัด เฮ้ย blood moon ว่ะ blood moon ในนรกไม่เป็นไรหรอกมั้งมันน่าจะมีแค่ดวงตาที่ตามมาได้นะคิดว่าในนรกเนี่ยหรือเปล่า
ไม่บัตรมูล ถ้าถ้าเป็นอย่างที่พี่คิดก็คงดีอ่ะ
มันจะ อุ้ยแก๊สเก็บเวลก่อน
กดขึ้นสิบเท่าแล้ว
เออโอ้โหโอ้โหโดนแก๊สยิงกะว่าจะตีกลับสำรวจไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อเจอปราสาท อยากเจอปราสาทจังเลยว่ะอาร์ม
อืมแต่มันมันจอสั่นๆนะ
พี่ก็ไม่นะของพี่ปกติทุกอย่างไปหาอุ๊ยอะไร
เฮ้ย
ไอ้แกะตามมาในนรกเหรอ
อะไรอ่ะ ไม่รู้ มันหลอกใครอ่ะ
ไม่ใช่พี่อะ
อะไรมันหลอกใครอ่ะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
ฝั่งพี่
โอ้พี่มันอัปเกรดด้วยอยู่ในนรกแล้วมันอัปเกรด
ทำไมอะ
ไอ้ผีตาโบอะไรอัปเกรดด้วย
มันเป็นยังไง
เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเหรอพี่มีลาวาอยู่ในตัวด้วย
จะได้
เฮ้ยฝั่งนู้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปฝั่งนู้น
กำลังหา netherite เงาๆเลยกว่าเราจะเจอประตูเราก็ต้องแบบหา netherite ไว้แบบครบเซตแล้วไง เก็บทองมาดีกว่า
พี่ต้องเจอแหละสักสักรอบแหละ
อยากเจออยู่เหมือนกันแต่มันไม่เจอดิ
ผี ผีเวอร์ชันผีเวอร์ชันอัปเดต
เดี๋ยวค่อยสร้างดีกว่าชุดโอ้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 ชิบหายโอ้โหลาวาลาวาลาวา ตายตายไหม ตายไหม เออคือไม่เหลือได้ของมาเพียบมีแต่หินแดงแล้วก็ไฟตกแต่งเอามาตกแต่ง
เนี่ยไอตัวเนี้ยพี่มันอัปเกรดอะ
แป๊บนึงตกแต่งบ้านกันเอ้ยตกแต่งประตูนรกแป๊บ
เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ๋อไหนเพชรเรานะ
อยู่นี่อยู่นี่
กี่เม็ดอะเรามี
ห้าสิบเอ็ดเมตร
ทำได้กี่ชุดวะเนี่ยงั้นทำเลยแล้วกันอามาเอาเดี๋ยวพี่โยนให้ พี่โยนให้แล้วอามเก็บไปดิ หมดกับชุดเพชรวะ
ชุดเกราะเหล็กมันก็เอาเราซะเย็นเลยนะพี่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีว่า enchant ได้อะไรแต่ลอง enchant ก่อนของไม่จำเป็น มาได้เวลาดูสิ อุ้ยได้ไฟ protection สองแล้วก็ได้โอ้โห projectile unbreaking และก็ไฟ protection อีกแล้วนี่มันจะเป็นเซตกันไฟเลยนะเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกัน
มันไม่มามันก็ไม่มาเลยอะ
ดีแล้วล่ะ
ไม้สมบัติมูลหน่อยดิ
ไป enchant ดาบก่อนอันนี้ดาบเป็น sharpness สามถ้าได้ sharpness สามอีกก็จะเป็น โอ้โหไม่ใช่ sharpness สอง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวหาของดีๆรีกัน sharpness สองตีกระเด็นโอ้โห ไม่ดีเลยโอ้ตีกระเด็นอีกแล้วเอาตีกระเด็นมาก็ได้วะขี้เกียจอุ้ย
โอ้ย
ขี้เกียจ enchant หลายรอบ มา อู้เรามีอ้อยตั้งสามสิบเจ็ด blood moon เรานอนไม่ได้ไปปลูกอ้อยด้านล่างดีกว่าปะไปตื่นเต้นข้างล่างไม่อามโอ้ชุดเกราะเพชรมันสวยจริงๆว่ะโคตรสวยพี่ไปปลูกเพชรด้านล่างแล้วกันเอ้ยไปปลูกเพชร <laughs> ไปปลูกอ้อยด้านล่าง
เออทำฟงทำฟาร์ม
พี่ทำฟาร์มอ้อยอุ๊ย เอาปลูกให้มันกระจายกระจายก่อนแล้วกัน พอมันเริ่มเยอะเราค่อยตัดมาทำสวยๆอุ๊ย ตกใจหมด
เอ้ยพี่พี่พี่เห็นตัวนั้นปะวิ่งอยู่น่ะ
เห็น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 
เข้าไปหามันเลยพี่มันไม่ล่องหนนะเข้าไปหามันเลยเชื่อใจได้
อ๋อไม่ใช่ ตัวไหนวะมันล่องหนนี่โอ้โห แต่ไอเนี่ย ไอเนี่ยไม่ได้ ขึ้นละ
ยิงมันอยู่พี่ยิงมันอยู่ยิงมันอยู่
มันตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอเนี่ย
เรียบร้อยไปหวันแล้วแต่เสียงดนตรีมันยังอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ โอเค จบแล้วบัตรมูลเดี๋ยวพี่ฟาร์มเนื้อกันเดี๋ยวรอฝนหยุดตกแป๊บหยุดตกแบบหน้าปาฏิหาริย์โอเค
เฮ้ย อยู่ๆก็หยุด
เราลงไปหาเพชรกันต่อดีกว่าเดี๋ยวฟาร์มของกินก่อนเราลงไปหาเพชรกันต่อ เราต้องใช้
ควรเป็นอย่างนั้นนะพี่เราผ่านเพชรกันหมดแล้วนะ
ใช่ต้องใช้เพชรอีกเยอะใน อี พี แบบหน้าเราจะได้ไม่ต้องลงเหมืองกันบ่อยๆเราจะได้ไปสำรวจที่อื่นกันบ้างอู้ตรงนี้มีอ้อย แต่ part นี้เราลงเหมืองก่อนที่ขุดอะไรพอไม่ลามทิ้งขยะก่อน
แต่เรนเฮดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยใช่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 ไหวไหวแล้วไหว
เป็นบ่อยนะเราอ่ะ
นั่นไง
นี่เนี่ยพี่เดี๋ยวนี้
อามเปิดเลยเอาเลยเราวิ่งใส่ละ พี่กำลังไปอาม
<laughs> มันก็วิ่งใส่พี่มันก็วิ่งใส่
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว เออ พี่ตีอยู่อามพี่ตีอยู่ มานี่ อามมันหันมาหาพี่แล้ว ไม่ไม่มันหันไปหาอามอยู่ พี่มาแล้วอาร์มเออลงน้ำไปอาร์มมันจะได้เดินช้าๆ เร็วๆ แต่เหมือนมันจะสนใจพี่แทนละ มันไม่น่ารอดหรอก โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่าแล้วต่อเนื่องด้วยนั่นไง
ไอ้แกะ ไอ้แกะมันมา
ฮึบ ตีมันดิ
จ้องหน้า
ตีมันดิ อ่าน่า ไปเอาหัวไปประดับ
ยังไม่ชินอยู่ดีอ่ะ ก็ยังไม่ชินอยู่ดี
เอาเอาหัวไปประดับด้านบนแล้วเราก็ลงเหมืองกันดีกว่า
เองอ่ะ
เฮ้ยเอา เอาดิอาร์มข้างล่างเอามันดิเดี๋ยวเอาหัวมันไปประดับ
ไม่วางยาก
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ตีไม่โดนตีไม่โดนอุ้ยล่วงมันหาอาร์มอาร์มมันไม่สนใจพี่ว่ะ ไปตรงน้ำต้องล่อมันไปตรงน้ำเอ้ามันบั๊กเหรอ เฮ้ยมันบั๊กเหรอ เออยิงมาน้ำ
ที่ขึ้นไปตีมันได้แล้วน่ะ
ใช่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 
เฮ้อ
ไม่ได้ละ อู้ อู้ อ้าวมันวาร์ปหนีไปละ
มันหนีแล้วมันหนีแล้วโอ้โหกระจอกอ่ะ
แล้วมาแต่ละทีแม่งต้องมาพร้อมๆกันนะไอ้พวกนี้เดี๋ยวไปทำที่ขุดกัน เฮ้ย ป้ายนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมันเขียนว่า you think this can protect you คุณคิดว่าแค่นี้สามารถปกป้องคุณได้เหรอ
เฮ้ย
เอาวะ
ก็มาดิก็มาดิ
ไม่รู้แหละ ปกป้องได้ไม่ได้ไม่รู้แหละแต่หัวเพื่อนมึงจะเต็มบ้านละให้รู้ไปแค่นั้นแหละ
เหลือเหลือแค่หัวมันเนี่ย
เหลือแค่ไอ้หัวตัวที่เขียนนี่แหละปะ
เก่งจริงๆเลยแค่ปักป้ายเนี่ย
ไปยัง ขายอะไรวะเนี่ย มีแต่ของเกลือๆยังกล้าขายด้วยเอ็มอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้โห
อะไร อะไรอาร์มเจออะไร
จับหักคอหันเป็นมองมาเลยอ่ะ
ตัวอะไร
ตัวตาโบหรือเปล่า ตัวขาวๆมองแค่กล่องมันหักคอผมมองไป
<laughs> มันหักคอไปมองเลยอะ ตกใจนึกว่าอะไรเอาจริงแถวนี้เราก็ฟาร์มไปเยอะแล้วนะเราลองพายเรือไปดูไกลๆหน่อยแล้วกัน ไปดูหลังบ้านเรานี่แหละตามมาถือว่าไปหาของ
น้ำมันจะเย็นอีกแล้วเหรอนะ
ไม่รู้อ่ะปล่อยไปกัน อุ้ยปราสาทเจอปราสาทว่ะไม่ไหวหรอก
เฮ้ยมันประสาท
อุ้ย ตกใจ
โอ้โหเรียบร้อย
โดนไปหลาย
สุดช้าเลย
หลายนาทีเหมือนรายการล่าท้าผีเลยวะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ สวัสดีครับแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรครับ
วันนี้จะมาเล่าเรื่องอาร์มขี่สายไฟ
เฮ้ยเรื่องนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วอย่านะ
โอเคอุ๊ย ตรงนี้แหละ ลงมา เราขุดดิ่งลงไปเลย เรา โอ้โห มันแดงจังวะ เราไม่นอนอยู่แล้วล่ะ เรา ฮะ มาได้ไง เออเอออาร์มอาร์มมาช่วยพี่ก่อนอาร์ม อาร์มช่วยพี่ก่อนอาร์ม
ช่วยอยู่พี่ผมช่วยอยู่พี่
โชคดีอามเราต้องขุดดิ่งลงไปโอ้โห
ว้าวโอ้โห
เราต้องขุดดิ่งลงไปไว้อาร์มจอดเรือไว้ตรงนี้แหละเผื่อเกิดอะไรขึ้นมาเร็วอาร์มขุดดินลงไปโอ้แล้วขุดอย่างช้าต้องรอสถานะหายวะ
creeper
เดินใกล้ๆกันดีกว่าอาร์มเดี๋ยวหลงกัน มีลาวาว่ะสันนิษฐานพี่ต้องถูกแน่ๆข้างล่างมันต้องมีเหมืองใหญ่แน่นอนมั่นใจมากอุ้ย เหล็ก โอ้โหแล้วขุดช้ามากอืมอืมอืม เฮ้ยทำไมมันกระพริบกระพริบ เจอเหล็กแต่ขุดไม่ได้ว่ะ โอ้ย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 
โอ้โหโอ้โห อ้าวเรียบร้อยออกไม่ได้แล้ว
อืมอืม
ผมโดนขังแล้วผมออกไม่ได้แล้ว
รอสถานะหายกันช่วยอยู่อาร์มช่วยอยู่ช่วยอยู่ <laughs> ขุดโคตรช้าสองอัน โอ้สถานะอีกนานเลยกว่าจะหาย เอ๊ะ บอกทีว่ามันคือฟ้าผ่าแบบปกติ
ไม่นะ มันคือว่าผ่าปกตินะ
พี่ไปดูข้างบนหน่อยสิ โอ้โอ้โอ้ทรายถล่ม เกือบทับพี่
โอ้ยอีกตั้งหนึ่งนาที
โอ้ใช่ฟ้าผ่านะปกติแต่ไอตัวที่มากับฟ้านะไม่ปกติตายละ
ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยอ่ะ
ช่วยอยู่อาร์มพี่ มันจะผ่าบ่อยเกินไปแล้วนะ สวัสดีอะหมูมา ขอ เคลียร์ก่อนละกันอู้ได้ดาบทองมาอุ้ย อืม อืม
ให้พี่รับชะตากรรมไปคนเดียว
โห <laughs> ขุดเถาวัลย์ยังช้าไฟก็กระพริบ รัวซะเหลือเกิน
อีกยี่สิบวิอีกยี่สิบวิ
ยี่สิบแล้วเราก็ขุดดิ่งลงไปข้างล่าง โอเคจะหายแล้วอามจะได้ออกมาแล้วอามโอเคหายแล้ว
เรียบร้อยหายแล้ว
ไปเราลงกันเลยแล้วกันตรงนี้แหละ
ผมจิบลงมาได้
นี่ไงว่าแล้วมันต้องมีถ้ำ โอ้โหอามลงมาด่วนๆโห อามมาช่วยด่วนๆ อามมาช่วยพี่ดิอามจะดูทำไมเล่า
ไง ว่าไง
โอ้โหพี่จะตายอาม
ดู อยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ดูอยู่พี่ดูอยู่
ไม่มีประโยชน์เลย ไป ลงต่ออุ้ยแถวนี้มีถ้ำ ถ้ำใหญ่ด้วย
นี่
นั่นไงหูเหล็ก เก็บเหล็กเยอะๆเลยเหล็ก โอ้ย โอ้ creeper แม่งวิ่งอย่างเร็ว โอ้ยโอ้ชิบหายแล้ว ฮะ
พี่มัน มัน มันมันจะมาแล้ว โอ้แล้วจอสั่นไม่หยุดเลยโอ้ โอ้โอ้
พี่เจอบ่อยแล้วไอ้ตัวเนี้ยใจสั่นอาม
ไหนเอ่ย
หาที่เลย
มันได้คาถาแล้วพี่มันได้คาถาแล้ว ทำไมพี่ชายทำแบบนั้นนะพี่
ทำไมอะ
พี่ชายจะหนีเหรอ <laughs> พี่ชายจะหนีเหรอ
หนีอะไรล่ะไปเถอะ ไม่มีอะไรหรอกอามโหข้างล่างก็น่าไป โอ้โหดวงตาทางนี้แล้วกัน อามา
ถือไฟฉายฉันไม่ปักท็อตเลยนะ
เฮ้ย เสียงอะไรได้ยินปะ
ได้ยินมันไล่คาถาแล้ว
ตัวอะไรวะไล่คาถาเอาเหล็กก่อนถ้าตายจะได้ไม่กลับบ้านมือเปล่า ทำอะไรแล้วไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ย อืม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  ลาพีช
ไหนละ
อู้ข้างบนมีเหล็ก เอาไว้เยอะๆเอาไปสร้างโกเลมแล้วไว้หวดกับมัน เผื่อโอ้เอ้าล่วง เผื่อเจอลังวาเดนเหล็กเราก็หมดเร็วมากเลยนะแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ตอนนั้นนี่ขุดมาทีเป็นแบบร้อยสองร้อยก้อนโอเคบัตรมูลหมดละ
ตอนนั้นเรามี
โอ้ย creeper อือหือเต็มเต็ม ฐานเพียบ เอ้ยแล้วจะมาเบียดอะไรล่ะ
ผมไม่อยากถือไฟ
โอ้โหอาร์มถ้ำโคตรใหญ่ โอ้โห เออ
ผ่าน
เอ็น พี ซี เดี๋ยวเราให้ทำ
ผ่านนานแล้วกัน
part นี้เราลงเหมืองก่อนเดี๋ยว part หน้าเราจะไม่ลงเหมือง โอ้ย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 มันเป็นหน้ายิ้ม
นายยิ้มแล้วหลอนขนาดเลยอ่ะเหมือนมันจะมาหน้าหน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 า
อะไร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 
จอสั่นนะเมื่อกี้
โอ้โหกวด
มันยิงเกาะพังเลยอ่ะ
อู้เหล็ก อู้เหล็กโคตรเยอะเหล็กโคตรเยอะอามเหล็กเยอะมากเยอะแบบโคตร
ดาบจะพังเลยละ ตัวเหล็กเลยเนี่ยผมถ่านเอง
อู้
ผมเป็นคนเอาถ่าน
พี่เป็นคนเอาเหล็กตอนนี้พี่ได้เหล็กมาหกสิบเอ็ดก้อนแล้วอามเอานี่ไป ดาบอุ้ย
ยังไม่พังยังไม่
พี่ได้มาไง
อันนี้ไม่ปกตินะอันนี้ไม่ปกตินะ
ไม่หรอกคิดอืม คิดไปเองนะอาม
ป่าเลยเราอยู่ในถ้ำ
ก็มันอาจจะผ่าข้างบนไงแต่เราไม่ได้อยู่ข้างบน แล้วใครไปมองหน้า Enderman
อ๋อเอ็นเดอร์แมน
โอ้โหหันหลังหันหลังอยู่ดีๆ Enderman เดินมาโกรธเฉยเลยแล้ววะ ไปลงไป
เออ
ไออาร์ม
เอ้ยคุณได้อยู่คุณได้อยู่คุณได้อยู่หรือเปล่า ได้อยู่นะ
น่าจะตันแล้วล่ะน่าจะไปต่อไม่ไม่ได้แล้วมั้งใครจะไปรู้ขุดไปขุดมาอาจจะตกเหมืองใหญ่ก็ได้
ผมรอดอ่ะผมมีถังน้ำเลยนะพี่เดี๋ยวผมจะเอ็ม
ทัน
แอล จี ให้ดู
เออ <laughs> ให้มันทันเถอะ โอ้เหล็ก
โอ้เจ๊เหล็กนะเหนือ
ใช่ เจอบ้างไหมล่ะ
ไม่เจอเลยอ่ะ
เอาเพชรมาดิอาร์มเพชรอะเพชรอะหาเพชรดิมันไม่มีอะไรอะ ขึ้นละ ขยันกระพริบซะด้วยนะไฟอะ ลาก่อนอาร์ม ข้างบนนี้มีอะไร โอ้ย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 ลายตา อืม
ไอ้เจ้า
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ก็แค่แอ่งน้ำเล็กๆ เดี๋ยวนะ ถ้าโครงสร้าง อุ๊ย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  ถ้าโครงสร้าง อุ้ยดวงตา โครงสร้างหินเป็นแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าขุดไปแล้วจะเจอเหมือง
มันมีสูตรนั้นด้วยเหรอ
เออ มี จริง สูตรคิดค้นเอง
มีการรับรองไหมอะ
ไม่มี ไม่มีการรับรอง
เจ้าสิทำอะไรข่อยได้
โอ้เสียงนี่แหละ เสียงนี่แหละที่มันจะโผล่ของจริง คือเสียงอย่างนี้แหละ เสียงเหมือนช้างร้องนี่แหละ
ผมนอนอยู่อ่ะมันจะทำอะไรผมได้อ่ะ
ขอให้การสันนิษฐาน อุ้ย ตกใจเสียงไม่ได้ตกใจตัวแม่งไง แน่ขยันโผล่ซะด้วย
ไม่เคยชินกับเสียงมันเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
เฮ้ย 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 ชิบหายแล้วพี่เจอ
แล้วทำไมผมกระพริบด้วยอ่ะเฮ้ย
มันขึ้นสถานะถ่วงขาที่พี่อ่ะ แต่ไม่เห็นตัวมันนะ เจอเพชรตะก้อนอย่างว่าอาม
แบบนี้ไม่เจอเพชรเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบของผมอ่ะ
บัตรมูลหายแล้ว โอ้ยมืด มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย
บัตรมูลมาต่างหากนะพี่ไม่ใช่หาย
อ๋อเหรอ
ใช่แดงเลยอ่ะ
โอ้ไฟกระพริบไม่หยุดเลย โอ้พี่อยู่ในน้ำ
เจอตัวไหนก็ได้อะไม่ใช่ตัวที่หักคอเพราะโอ้โห
อุ้ยเชี่ย
เกลียดเอฟเฟกต์เลยนะ
พี่ว่าพี่ พี่ว่าพี่จะจมน้ำตายอาม กลับทันไหมแค่นั้นแหละประเด็นอะไม่ทันละ พี่ตายละ
ไม่น่าเลยพี่ไม่น่ารีบไป
เอาครับทุกคนก็สำหรับ part ห้าขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน เป็น part สำหรับการฟาร์มเหมืองฟาร์มแร่นะวิแต่เปิดมาจริงๆก็เดือดอยู่นะ เราเจอ Siren Head ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันต่อใน part หกครับ เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามช่องในอาร์มด้วยนะ
ไปแล้ว
ก็ สำหรับวันนี้ก็ไปละไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ